วันนี้เราจะมาทำ pick a card กันนะคะว่า ใน หวยในงวดวันที่1พฤศจิกายน 1พฤศจิกายน2566เนี่ยคุณมีดวงจะถูกหวยไหมมีให้เลือก4ทีมนะคะ1 2 3 4หวยงวด1 พฤศจิกายน2566คุณมีสิทธิ์จะถูกไหม เรามาเริ่มทีมที่1ทีมที่1เรามาเริ่มทีมที่1เท่าที่ดูจากไพ่อ่ะ มัน ไม่ถูกนะ มันไม่ถูกถ้าจะ ได้เงิน ก็เป็นเงินที่คุณทำงานได้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก เพื่อนๆคุณมีภาระหนี้สินคุณเครียด มีภาระเรื่องหนี้สินแล้วก็ทุกข์ใจในเรื่องความรัก จะมีคนติดต่อมาหาคุณน่ะแต่ไม่ใช่คนดี มีเพื่อนเก่า ติดต่อมาหาคุณแต่คนนี้ไม่ใช่คนดี ในเดือนพฤศจิกายนคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ การเจ็บไข้ได้ป่วย คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันเนี่ยการเจ็บไข้ได้ป่วยมีคนที่อยู่ทางไกลอ่ะจะติดต่อมาหาคุณแต่ไม่ได้มาดี เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะทำให้เดือดร้อน แต่ใบแรกมันก็เป็นเงินเป็นฟ่อนนะพูดถึงอ่ะ เนี่ยมันเหมือนได้เงินเลยนะ แต่มันไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจมันใหญ่กว่า น้ำหนักของใจอ่ะมันน้ำหนักของใจ มันมากกว่าเงินอ่ะ ขอดูเพิ่มดีกว่า ถ้าถามว่าได้เงินไหมมันเงินมันก็ขึ้นนะ หรือมันจะถูก หรือบางคนอาจจะไม่ถูกบางคนมันจะถูกหรือเปล่า บางคนมันก็ไม่ถูกบางคนมันก็ถูกหรือเปล่า คือบางคนอ่ะอาจจะถูกบางคนมันอาจจะไม่ถูกหรือเปล่า อ๋อรู้ละ เออ ใจใหญ่ ใจใหญ่กว่าเงินแบบว่า ก็ ถ้า คนที่เลือกทีมที่หนึ่งเนี่ยถ้าคุณถูกเนี่ยคุณก็จะเอาเงินอะเหมือนไปเลี้ยงเหล้าคนอื่นอะใจใหญ่กว่าเงินก็คือใจนักเลงอะ หน้าใหญ่ใจโตอะได้เงินมา 20,000แต่ใช้ไปเนี่ย30,000อะไรประมาณเนี้ย ถ้าถามว่ามีดวงจะถูกไหม มันก็น่ามีดวงจะถูกนะ ก็น่าจะมันเงินมันขึ้นอะใบแรกด้วยไง แต่ใจใหญ่กว่าเงินเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพวกสายเปย์นะ ใจใหญ่กว่าเงินอะ คือสายเปย์เพราะว่าผู้หญิงคนนี้สายเปย์ น้ำหนักของหัวใจมันมีน้ำหนักของหัวใจมันมีมากกว่าเงิน สายเปย์รักใครให้หมดตัวอะไรประมาณเนี้ย ไพ่บอกว่าคุณอะเป็นพวกสายเปย์อะสมมติได้เงินมา100,000เนี่ยคุณก็ใช้ไปแล้วเนี่ยได้เงินมา100,000อะไม่ถึง1 เดือนคุณก็ใช้หมด คือใจใหญ่กว่าเงินได้เงินมาเยอะนะ ได้เงินมาเยอะแต่ใช้หมดฟุ่มเฟือย ก็มีสิทธิ์ถูกนะ อันนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์นะ เนี่ยมันจะเป็นตรานกตราอะไรแบบเนี้ยให้ อันเนี้ยเอ๋จะตีเป็นให้ซื้อหวยรัฐบาลกับหวยออมสินนะ ให้ซื้อของรัฐบาลกับออมสิน พอได้เงินมาคุณก็เอาไปเที่ยวหมดนะเอาไปปนเปื้อผู้หญิง เอาไป กินเหล้า เอาไปเที่ยว หรือไม่ก็ได้เงินมาก็ต้องเอาไปใช้หนี้หมด เงินที่ได้มาเนี่ย เหมือนกับว่าคุณก็ต้องเอาไปใช้หนี้หมด เลขนำโชค 8 8 9 2 เลขนำโชค 8 9 2 ตุ๊ดตุ๊ด 8 9 2 เลขนำโชค 8 9 8 9 8 9 2 ดูเลขท้าย2ตัว 1 1 1 3 8 9 2 แล้วก็ 1 3 ก็กองเนี้ยเอ๋ขอตีว่าเป็นพวกสายเปย์ดีกว่า คือแบบ ได้เงินมาเยอะแต่ว่าใช้แบบใจใหญ่อะใช้เงินเก่งอะ เหมือนกับถูก100,000เนี้ยใช้ไม่ถึงเดือนก็หมดอะไรแบบเนี้ย แต่คุณอะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตนะ ถ้าเงินก้อนเนี้ยไม่ได้มาจากหวย คุณก็อาจจะขายบ้าน ขายที่ดินได้เงินก้อนโต คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต แต่มันอาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากการทำธุรกิจ หรืออาจจะถูกหวยก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่2นะคะ เรามาดูทีมที่2คุณมีดวงจะถูกหวยในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 1พฤศจิกายน 2566 ไพ่เงินมันไม่ขึ้นเลยนะ โอ้มีจะซื้อบ้านซื้อคอนโดอ่ะ แสดงว่าคุณรวยสิ เหมือนคุณมีแผนอยากจะซื้อบ้านซื้อคอนโดอ่ะ คุณมีหนี้สินด้วยนะเนี่ย ไม่ถูกหรอก แต่ว่าคุณน่ะรวยอยู่แล้ว เพราะว่า คุณน่ะต้องการที่จะซื้อคอนโดหรือไม่ก็ซื้อบ้าน คุณต้องการที่จะซื้อคอนโดหรือไม่ก็ซื้อบ้าน คุณมีคู่แข่งเข้ามา คุณมีคู่แข่งทางการค้าเข้ามา คุณมีคู่แข่งทางการค้าเข้ามา สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ จะป่วย คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณน่ะจะป่วย เนี่ย ไม่สบาย สุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน อากง อาม่า คุณปู่ คุณย่าเนี่ยไม่ดี สุขภาพของเนี่ย คุณแม่หรือคุณยายเนี่ยจะป่วย คุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อกลับมา ช่วงเนี้ยคุณน่ะไม่ค่อยยอมรับความจริงเท่าไหร่ คุณ ตาสว่างแค่ข้างเดียวอะ เหมือนมองเห็นแค่ข้างเดียวอะ คุณไม่ค่อยจะเป็นคนที่ยอมรับความจริงนะ คุณเป็นคนไม่ยอมรับความจริงอะ แล้วก็ แต่ดีตรงที่ว่าคุณก็มีนางฟ้าแม่ทูนหัว นางฟ้าแม่ทูนหัว คุณมีนางฟ้าประจำตัวคอยดูแล แต่คุณเป็นคนไม่ค่อยยอมรับความจริงนะ มันเหมือนใครๆก็ดูออกอะ มันเหมือนกับว่าใครๆก็ดูออกอะว่า แฟนคุณนะไม่ดี แต่คุณก็ปิดตาข้างหนึ่งอะ ไม่ยอมรับความจริง คุณปิดตาข้างหนึ่งไม่ คุณปิดตาข้างหนึ่งไม่ยอมรับความจริง ทั้งๆที่คุณก็รู้นะ ตัวคุณเองคุณก็รู้อะว่าเขาไม่ดี แต่คุณไม่ยอมรับความจริง เหมือนคุณน่ะมีคู่แข่งเข้ามา ถ้าถามว่าถูกไหม ไม่ถูก ทีนี้จะมาดูเลขนำโชคนะ 8 8 6 เลขนำโชคนะคะ 8 6 ทีนี้เรามาดูทีมที่3ค่ะ เรามาดูทีมที่3เราก็มาดูว่า หวยในงวดวันที่1พฤศจิกายนเนี่ย เราจะมีดวงถูกหวยไหม มีดวงจะถูกหวยไหม มีเกด้วย มีเงินอยู่ 25 บาท แล้วก็ มีเก ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วก็มีเกมาชอบเหรอ โดนเพื่อนแทงข้างหลัง จะป่วย เงินไม่ขึ้นเลย ไม่ถูกนะ ไม่ถูกอ่ะ ให้คุณแบ่งเงินน่ะทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนเนี่ยแบ่งเงินทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนช่วงนี้คุณดวงไม่ดีคุณจะเดือดร้อนเพราะเกย์เพราะกระเทยคุณจะถูกเพื่อนที่เป็นตุ๊ดเนี่ยหรือเพื่อนที่เป็นทอมอ่ะเพื่อนที่เป็นตุ๊ดเพื่อนที่เป็นทอมอ่ะแทงข้างหลัง ช่วงนี้คุณดวงตกคุณมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาล ให้คุณเนี่ยไปวัดทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็ก ให้คุณอะทำบุญให้ทุนการศึกษาเด็กไปปล่อยนกปล่อยปลา หรือทำบุญให้กับพวก มูลนิธิเป็นพวกมูลนิธิ ก็ได้นะ ทำบุญให้กับมูลนิธิพวกเขาเรียกศิลปาชีพอะ มูลนิธิที่ฝึกอาชีพให้คนจนๆน่ะพวก มูลนิธิพวกศิลปาชีพที่ฝึกอาชีพฝึก ร้อยมาลัยฝึกทำอาหาร คุณจะสมหวังในความรัก คุณจะสมหวังในความรักแต่ดวงเรื่องหวย ไม่มี มาดูเลขนำโชคนะคะเลข9เลข1 9 1เลขนำโชค9 1 9 1เรามาดูทีมสุดท้าย ทีมสุดท้าย เรามาดูทีมสุดท้าย ในงวดวันที่หวยในงวดวันที่1พฤศจิกายนฉันมีดวงจะถูกหวยไหม เลขนำโชคอะไร1 2จะได้พวกมรดกอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานศพ คุณมีเกณฑ์เดินทางอ่ะ ไปงานศพ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปงานศพแล้วคุณอ่ะเสียใจมาก คุณมีเกณฑ์จะได้มรดก คุณจะทุกข์ใจ จากการตายของคนอันเป็นที่รัก คุณจะได้ไปงานศพของคนรู้จัก งานศพของญาติเนี่ยแหละ คุณจะได้เดินทางไกลไปงานศพของคนที่รู้จัก แล้วคุณเนี่ยมีความเสียใจมาก ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยก็คือว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้เจอเนี่ยเรื่องแฟนฉัน ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่าสมัยเด็กๆอ่ะ อาจจะเป็นแฟนเก่าสมัยม.3 อ่ะ คุณจะได้เจอแฟนเก่าเพื่อนเก่า คุณจะได้เงินจากคนรัก สำหรับท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ย คุณจะผิดหวังในความรัก เพราะเพศตรงข้ามมองว่าคุณน่ะเป็นจอมบงการ เขา คือคนที่ยังโสดเนี่ย เพศตรงข้ามเขามองว่าคุณน่ะ พยายามจะจับเขา สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย ท่านจะ สาวโสดหนุ่มโสดคุณจะผิดหวังในความรัก เพราะเพศตรงข้ามมองว่าคุณพยายามจะจับเขาและเขาไม่ชอบ แต่คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะได้เงินจากแฟน คุณมีเกณฑ์จะได้มรดกจากญาติที่ตายนะ คุณจะได้มรดกจากญาติที่ตาย เป็นแก้วแหวนเงินทองอ่ะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ได้มรดก เป็นอะไรที่ มีความเสียใจนะ เนี่ยหัวใจโดนทำร้าย หัวใจเหมือนโดนทุบตี แสดงว่าคนที่เลือกทีมที่4เนี่ย คุณจะชอกช้ำใจ มีเรื่องให้เสียใจ นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ 3 เอ้า 3 อีกเหรอ 3 3 3 3 เอ้า แล้วก็3อีก เลขนำโชค 3 3อ่ะ 9 1 3 3 3 3 3 3 3 3 3 แล้วก็ 9 1 3 3 3 แล้วก็ 9 1 เลขนำโชค 3 3 3 แล้วก็ 9 1 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ